สวัสดีครับ ผมนายพีรพล สุทธสิงห์นะครับ วันนี้จะมาอ่าน งานครั้งที่ 4 นะครับ เรื่องประชากรกับคุณภาพชีวิต คุณภาพชีวิตหมายถึงคนที่อยู่ในวัฒนธรรมที่แตกต่างกันในสิ่งแวดล้อมที่แตกต่างกัน ย่อมมีความต้องการคุณภาพชีวิตที่แตกต่างกัน คุณภาพชีวิตหมายถึงคุณภาพในด้านสุขภาพสังคมเศรษฐกิจการศึกษา การเมืองและศาสนา ซึ่งเป็นค่าเปรียบเทียบเคียงไม่มีกฎเกณฑ์ตัวแน่นอน คือทุกคนหรือทุกประเทศอาจจะมี กำหนดมาตรการมาตรฐานต่างๆ กันไปตามความต้องการของแต่ละสังคม และความต้องในคุณภาพชีวิตย่อมเปลี่ยนแปลงไปตามกาล และภาวะคุณภาพชีวิต ความสัมพันธ์กับปัจจัย เรื่องความจำเป็นและความต้องการของการดำรงชีวิตของประชากรที่แตกต่าง ดังนี้ ปัจจัยเกี่ยวข้องกับความจำเป็น need อาหาร เพื่อความอยู่รอดของชีวิต ที่อยู่อาศัยเป็นสิ่งคุ้มภัยอันตรายในการดำรงชีวิต เช่น บ้านปกป้องกันแดดฝนลม เสื้อผ้าเครื่องนุ่มห่มสำหรับสวมใส่เพื่อปกป้องและให้ความอบอุ่นร่างกาย ยารักษาโรคเพื่อรักษาและบรรเทาอาการเจ็บปวด ปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับความต้องการ เพื่อตอบสนองความพึงพอใจของแต่ละบุคคล ค่านิยมที่เหมาะสม กลมกลืนกับสังคมวัฒนธรรม การเมืองและสิ่งแวดล้อมทางเศรษฐกิจ จุดมุ่งหมายชีวิต การต้องการมีอาชีพ รายได้ที่มั่นคง มีสุขภาพแข็งแรง และอื่นๆ ได้รับบริการหรือ รับเกียรติจากสังคม ประชากรกับอาหาร เนื่องจากประชากรส่วนใหญ่ของประเทศมีอาชีพเกษตรกรรม มีการบริโภคข้าวเป็นอาหารหลัก ในสมัยสุโขทัยเรามี อาหารอุดมสมบูรณ์ ต่อมาในสมัยอยุธยาเราเริ่มติดต่อกับชาวตะวันตก เริ่มส่งข้าวเป็นสินค้า แต่ปัจจุบันปริมาณข้าวที่ปลูกในประเทศไทยลดลงเพราะพื้นที่ ทำการเพาะปลูกนั้นน้อยลง เนื่องจากใช้เป็นที่อยู่อาศัยของประชากรที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและตั้งเป็นอุตสาหกรรมต่างๆ อีกทั้งการผลิตบางปีไม่แน่นอน ต้องเผชิญความแปรปรวนของลมฟ้าอากาศทำให้ผลิตภัณฑ์เกษตรกรอื่นๆ มีปริมาณน้อยไม่เพียงพอกับความต้องการ ส่วนอาหารที่ได้จากทะเลมีปริมาณลดลงอย่างมาก เนื่องจากในปัจจุบันมีเครื่องที่ทันสมัยในการจับปลา ทำให้การเพิ่มของปลาไม่ทันต่อความต้องการของมนุษย์ ปัจจุบันประชากรไทยมักบริโภคอาหารสำเร็จรูป ซึ่งเป็นการปรุงอาหารเพื่อขายเน้นปริมาณมากกว่าสุขภาพ อาจส่งผลต่อคุณภาพอนามัยของผู้บริโภค 2. ประชากรกับสุขภาพและอนามัยสุขภาพจิต สุขภาพ อนามัยของประชากรเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าประชากรประสบปัญหาด้านสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บ การรักษาพยาบาลย่อมไม่สามารถประกอบอาชีพเป็นภาระ ให้สมาชิกในครอบครัว การที่ประชากรเพิ่มขึ้นทำให้ภาวะโภชนาการและการศึกษา เร็วลงเพราะทรัพยากรอาหารที่มีขีดจำกัด สมาชิกต้องช่วยกันทำมาหากิน เมื่อทำงานหนักก็มีผลต่อสุขภาพร่างกาย เนื่องจากจำนวนประชากรมีมากกว่าจำนวนแพทย์พยาบาล ทำให้บุคลากรทางการแพทย์ไม่ต้องทำการทำงานในโรงพยาบาลของรัฐและยารักษาโรคที่นำเข้าจากต่างประเทศ จึงเป็นอุปสรรคในการพัฒนาสุขภาพ สังคมไทยในปัจจุบันจำนวนประชากรเพิ่มมากขึ้น คนไทยต้องแข่งขันกันประกอบอาชีพ การดำรงชีวิตแข่งแย่งกันทั้งการเดินทาง การบริโภคอาหารที่อยู่อาศัยแออัด การดิ้นรนเพื่อปากท้องของแต่ละคน ทำให้สมาชิกในสังคมเกิดความเครียดวิตกกังวล การดิ้นรนเอาตัวรอดนี้ทำให้ประชากรจำนวนมากมีอาการป่วยทางจิตมากขึ้น มีการหันใช้สารเสพติดให้โทษทางร่างกายและทางจิต เกิดการทำร้ายคนในครอบครัวและเพื่อนร่วมสังคม 3. ประชากรกับการศึกษา การศึกษาเป็นเครื่องมือของรัฐบาลในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของสมาชิกในสังคม พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พ.ศ. 2542 แก้ไขเพิ่มเติม ฉบับที่ 2 พ.ศ. 2545 มาตรา 10 วรรค 1 บัญญัติว่าการจัดการศึกษาต้องจัดให้บุคคลมีสิทธิและโอกาสเสมอกันในการรับการศึกษาขั้นพื้นฐานไม่น้อยกว่า 12 ปี ไม่น้อยกว่า 12 ที่รัฐจะต้องจัดให้อย่างทั่วถึงและมีคุณภาพโดยไม่เก็บค่าใช้จ่าย การจัดการเรียนการสอนนั้นเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนมีกระบวนการคิด ทำเป็น มุ่งให้ผู้เรียนเป็นผู้ที่เก่ง ดี มีสุข จนจากรายงานการวิจัยพบว่า วัฏจักรความจนมีตัวแปรหนึ่งคือระดับการศึกษาต่ำ ทำให้ประกอบอาชีพที่ไร้ฝีมือได้รับรายน้อย ไม่มีเงินออม ไม่มีเงินทุน เกิดภาวะหนี้สิน ทำสุขภาพกายและจิตย่ำแย่ ต้องใช้เงินในการรักษาพยาบาล ทำให้ความสามารถในการทำงานลดลง รายได้ก็น้อยลง ดังนั้นจำเป็นต้องให้ลูกลาออกจากการเรียนมาช่วยทำมาหากิน